สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็ คลิปนี้นะครับมีล้อเข้าใหม่นะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่กดติดตามนะครับก็จะได้รับชมนะครับเป็นอันดับต้นๆแน่ๆเพราะมันจะมีการแจ้งเตือนนะครับล้อตรงนี้นะครับเป็นล้อของ Camry ตัวใหม่นะครับชุดแต่ง Modellista นะครับตัวนี้เป็นขอบสิบแปดนะครับเป็นล้อขอบสิบแปดเลยนะ นะครับที่ฝาเนี่ยเขียนเลย Modellista นะครับเป็นล้อที่ทำมา เพื่อชุดแต่งของ New Camry ตัวปัจจุบันนี้แหละ นะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่มองหาล้อลายนี้ นะครับ อยากได้ไปใส่รถนะครับตอนนี้มีมาแล้วนะติดอยู่กับยาง Bridgestone Turanza นะครับสองสามห้า สี่สิบห้าขอบสิบแปด นะครับสองสามห้า สี่สิบห้าขอบสิบแปดนะตัวนี้เป็นยางเดิมแท้ Bridgestone Turanza ที ศูนย์ศูนย์ห้า เอ นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะล้อตัวนี้นะครับมีอะไรให้เราดูบ้าง นะครับพอดีผมก็เพิ่งได้มานะครับก็ยังไม่ได้ดูอะไรมากนะอย่างแรกเลยนะครับตัวนี้นะครับเขียนเลยนะครับ Made in Thailand นะครับล้อผลิตบ้านเรา นะครับเป็นขอบสิบแปดกว้างแปด offset อยู่ที่สี่สิบห้าเท่าที่ผมมองดูนะครับล้อตัวนี้ไม่ได้ตีตาโตโยต้านะนะครับเป็นล้อชุดแต่งนะครับเป็นล้อชุดแต่งนะนะครับผมให้ดูก่อนเลยนะครับเดี๋ยวเรากดพี่โก้นะครับ อ่าโอเคนะครับเป็นล้อชุดแต่งนะตัวนี้นะครับสวยงามนะครับ Modellista นะครับ ล้อตัวนี้นะครับ เป็นสเปคที่ผมบอกเลยก็คือห้ารูหนึ่งร้อยสิบสี่จุดสามของ Camry นะครับที่บอกบ่อยๆเลยนะครับ Camry มีสเปครูน็อตตัวนี้เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นจะไม่สามารถไปใส่กับตระกูล Altis ได้เลยนะครับเพราะนั้นมันห้ารูร้อยนะนอกนั้นใส่ได้หมดนะครับสนใจสอบถามมาได้นะครับตอนนี้เรามีแค่หนึ่งชุดเท่านั้น นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะ นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียนครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ด หรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ